สวัสดีครับ บี ยู Theater News กลับมาอีกแล้วนะครับ ภาควิชาศิลปะการแสดงนะครับ ร่วมกับกรุงเทพมหานคร เปิดเทศกาลศิลปะการแสดง The Repertoire สองพันสิบหก ขึ้นนะครับ ซึ่งจัดการแสดงบรอดเวย์ลิขสิทธิ์ถูกต้องจากสหรัฐอเมริกาถึง สอง เรื่องนะครับ มาให้คนไทยได้รับชมกัน ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้น เราไปชมกันเลยครับ
ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หน้าหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร ตกอยู่ใต้มนต์สะกดแห่งแสงสีอีกครั้ง เมื่อภาควิชาศิลปะการแสดงมหาวิทยาลัยกรุงเทพ เปิดการแถลงข่าวเชิญชวนชาวไทยชมการแสดงระดับบรอดเวย์ถึง สอง เรื่อง ได้แก่ Cabaret และ West Side Story โดยในปีนี้นอกจากเป็นการแสดงโดยชาวไทยภายใต้ลิขสิทธิ์ถูกต้องจากสหรัฐอเมริกา ยังได้รับความร่วมมือจากศิลปินจาก Theatre Calgary และ University of Victoria ประเทศแคนาดา การแถลงข่าวครั้งนี้ได้รับเกียรติจากคุณอมรกิจเฉวงกุล รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ในฐานะผู้แทนผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ร่วมกับอาจารย์เพชรโอสถานุเคราะห์ ได้เซอร์ไพรส์ทุกคน โดยมอบการแสดงระดับบรอดเวย์ทั้งสองเรื่อง เป็นของขวัญแก่ประชาชนชาวไทย เพื่อให้ทุกท่านได้มีโอกาสชมการแสดงระดับโลกนี้อย่างทั่วถึง นับเป็นของขวัญปีใหม่สุดพิเศษจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพและกรุงเทพมหานคร
สำหรับท่านที่สนใจนะครับ สามารถสำรองที่นั่งได้ที่เบอร์และเว็บไซต์ด้านล่างนี้นะครับ แต่สำหรับเรื่องคาบาเล่นะครับ ทีมงานแอบแจ้งมาว่าตอนนี้ที่นั่งเต็มแล้วทุกรอบนะครับ ตั้งแต่เปิดจองบัตรมา แต่สำหรับท่านที่สนใจสามารถลงชื่อไว้ใน waiting list เพื่อให้ทีมงานติดต่อกลับได้นะครับ แต่นิวขอกระซิบบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าใครที่พลาดเรื่องคาบาเล่ไป ยังมีเรื่อง West Side Story อีกหนึ่งเรื่องนะครับ รีบจองที่นั่งก่อนที่นั่งจะเต็มนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ